สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะเราจะมาให้แนวทางสามห้าน้อยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงของท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะสามห้าน้อยฮานอยของเรารอบที่ผ่านมาเด็บน้อง อืม พิเศษหลุดนะคะ ปกติมานะ ปกติมา ห้าหนึ่งค่ะ มาตัวกันห้าหนึ่งนะ แล้วก็ <coughs> วี ไอ พี วี ไอ พี มาเด้งบนล่างเลยนะคะ มาฟันศูนย์ มาแปดศูนย์ มาเจาะ สามศูนย์ศูนย์สามนะคะ มาสองเด้งเลย แต่พิเศษคือหลุดนะคะ วันนี้ทำได้ เจาะ ลูด ฟัน โอ้ยหนอ อ่ะ มาคือมานะทุกคน พรุ่งนี้สังเกตตัวเด่นนะ นี่สังเกตตัวเด่นนะคะ มา เริ่ม พรุ่งนี้หวยใกล้กันมาก วิ่งรวมกันนะ <coughs> พิเศษ พิเศษวิ่งรูดนะคะ สี่ห้า ปกติ วิ่งรูด ฟันหนึ่งนะคะ ฟันหนึ่งนะคะ ฟันหนึ่งนะ เห็นไหมเหมือนกันเลย แต่ว่าเขียนให้แบบนี้ ถ้าเจาะ ถ้าเจาะ ถ้ามีเลขก็มีอยู่แค่สี่ห้าหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ มีเลขอยู่แค่สามตัวเท่านั้นนะ เจาะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด ห้าก็ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปดนะคะ หนึ่งก็ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เด่น สามหกนะคะ เด่น สามหกนะทุกคน นี่เด่นสามหกนะ เดี๋ยวกันให้ กันสามกับหก สามตัวไม่ต้องเอาทำหรอกเพราะว่า เอ่อ สองตัวก็ให้รอด <laughs> สองตัวก็ให้มานะทุกคนนะ ให้มาทุกวันนะ พรุ่งนี้มีเก้าแน่นอน นี่ต้องมีเก้านะ ถ้าใครเล่นนะ วันเสาร์นะทุกคน บอกไปเลย แต่หวยเราไม่มีเก้าเลย <laughs> อืม อ่า นี่ประมาณนี้ ฮานอยพรุ่งนี้นะคะ อืม ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่าน ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ สังเกตตัวเด่นไว้ทุกคน พรุ่งนี้ถ้าใครเล่นนอกก็เล่น อ่ะนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ